หมูเลยตะกล่องพี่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 เนี่ยเบิ่งเนี่ย จุ่มใหญ่เพิ่น แต่ดอกงามๆเนาะ
แม่น
เก็บบาทเนาะ ดอก
ละลาย
ปื๊ด
ขออีกแล้วนะไม่นานนะ
จ้าว้าวคือสวยแต่ตะกล้อง พี่พี่ นี่ค่ะ แม่นบ่เลยเป็นดำๆตะกล้อง แม่นเบิด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมัยหน่อยอีสานบ้านนาจ้า วันนี้กะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 จ้า วันนี้เปลี่ยนไม้มาทางไม้ป่าบันสังหอมเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ก็เดินทางกับบ่าวขอดนะจ้ะมาตามหาเบิ่งเห็ดผึ้งข้าวดงจ้า ไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิโสดสิมาเฮ็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า
กันนะครับผม
สองดอกแรกแหกมานมื้อนี้จ้า
เป็นข้าวหน่อยครับผม
นั่นสิ่งที่ตามหามาแล้วเขาดงโอ้ย หมอกรุดซะ หนึ่งดอก เห็ดผึ่ง ขมบาดเนี่ย
หมูเลยนะ
แม่นจ้ะ
กินได้คือกันนะครับพี่น้องขม
ขมนิดๆเนาะ
แม่นครับผม
ไปต้มน้ำออกกระเซ้าจ้ะ พี่น้อยอ่อนซอยพี่น้อยสิเก็บเอาเพิ่นก่อนโอ้มื้อนี้ได้มีด บ่ค่อยเข้ามาแล้ว พิษดวงแล้วนี่ ตัดขาบ่ม่วนเลย เอาเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งคนไผเคยกินเนี่ยจ้ะ แล้วก็
บางคนผมก็มักเล่นได้ไม่หน่อยเนาะ
ว่าแม่นเห็ดผึ้งข้าวดงเนาะ
แม่นครับผม
สีเพิ่นน่ะนะ เก็บเอานำจ้ะ ดอกนี้ สองดอกคนน่ะ ออก เป็น อันนี้ไปอยู่เนาะ
แม่นครับผมออกใกล้กันเลยเนาะ
จ้ะ พี่เดตะเกาะ
แน่นอนเพิ่นก็ยังลายอยู่
ดอกตะมุตะมิ
ข้างในก็แม่น
จ้ะ
ต้องมีดวงสันกว่านี้
แม่น สิได้ออกมีดใหม่นำเลย สองดอก กะแลดได้นี่ตะกร้อง นั่น
ต้นช็อกโกแลตเนาะ
จ้า
โจมเพิ่น
เจอแล้ว พี่ นี่ตะกร้อง เจอ นี่บ่
นี่ครับผม
ค่ะ นี่ก็กำลังเห็นเนาะ
แม่น
กำลังเห็นสิคือ พี่ พี่ พี่อีก เอาสิ โอ้ ตั้งนี้อีกจ้า อุ้ย อุ้ย มีเจ้าของเพิ่นนำ
ขายเพิ่นนี่
มีดบ่ค่อยเข้าปานใดเว้ย นี่ดิ เห็นดอกนี้ได้ก่อนที่แรก ดอกนี้เนาะ
ดอกแดงครับพี่น้อง
อุ้ย
ละโงกแดง
มีฝาถอตะกล้องนะ ตะกล้องเริ่มถอแล้วว่าซั่น บ่ทันเห็นอยู่ พี่เด้อตะกล้อง
ไม้บ่ขึ้นเคยเฮาบ่
เปลี่ยนไม้ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
นั่นน่ะ แม่นบ่ตัวนั้น โอ้ย ดอกนี้เนาะ ไม้ใหม่ก็ค่อยหาไปเรื่อยๆ อะ แม่นบ่เลย ตัวดำๆ นี่ตะกล้อง พี่ พี่ ดอกหนึ่ง อันนี้ เป็นแปลนจังซี่ เห็นง่ายอยู่เนาะ
นี่ตะกล้อง นี่ นี่ก็นี่แหละ
นี่เด้
สามดอกเลยดิ
เด้นี่ ดอกน้อยๆ ก่อน
ตัวนี้ไปก่อน
พี่ ดอกอวบอยู่เนาะ
แม่นครับผม
โอ้อยู่นี่ หมู หาหกดอกอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เป็นไฟ แม่นเบิด ตาขา อีกดอกนึงตะกล้องเบิ่ง สองดอกโอ้ยเขาบ่ได้ มาทาง ได้ละ
อืม
หกดอก สองดอก
สองดอก
อยู่ไกลๆกันยังเนี่ยบ่เห็นเนาะ
หลังแตกเลย
จ้ะหลังแตกกับอยู่น้องจองเลย
นี่
ดู ช็อกโกแลต ที่ดอกนึง โอ้ดอกนี้อู้ขา
ขาสวยเนาะ
<laughs> โอ้มองนี่ตุกปุกเนาะ
แม่นผมมองดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
เฮ็ดยามนี่อยู่ไสก็คือกันเบิดเนาะดอกเพิ่น <laughs> จ้ะดอกบ่ค่อยแบบสมบูรณ์
คล้ายๆกันหมดนะ ต้องว่า
ปานใด
แต่สวยอยู่เนาะ
แม่นมองนี้งาม ดอกงามกว่าอยู่หั่นอีก โอ้โห ตัดออกเลยเด้อ อ้าวที่นี่คือบ่มีหมู่เพิ่นในบ้าน
ออกดอกเดียวเนาะ
จ้ะ เอ้าเพิ่น หลังแตกไปติ นี่
ผึ้งช็อกโกแลตเนาะ
แฮงแนมยากกว่าเขาดง โอ้ย
ดอกสีออกม่วงๆเนาะ
จ้ะ นี่
ข้างล่างมีหน่อยดอกหนึ่ง
เพิ่นออกปนๆกันเนาะรวมๆกัน อู้ดอกแน่นดีแฮงเลยตากล้อง เพิ่นน่ะ นี่สี่ดอก โอ้ยอุ้ย ดอกหนึ่งข้างใน
นั่นหรือเปล่า
ไปแล้ว
ผึ้งดำครับพี่น้อง หนึ่งดอกครับผม
ช็อกโกแลตเนาะ
นี่ครับผม
ช็อกโกแลต ว่ากับภาษาตะกี้เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งข้าวก่ำนั่นล่ะจ้ะ
แม่นครับผม เห็ดผึ้งช็อกโกแลต ที่เขาว่าอันนี้เพราะว่าทั้งใต้ท้องเป็นสีคือช็อกโกแลตนะไม่น้อยนะ
แม่นจ้ะ
เลยเอิ้นเห็ดผึ้งช็อกโกแลต
เด้อเด้อเด้อ
ถ้าบ้านเราก็เอิ้นเห็ดผึ้งข้าวก่ำคือแม่น้อยเว้านะครับผม
แม่น ผึ้งข้าวก่ำ ขาเพิ่นคือบ่ค่อยอัน
พอบ่
ขาเพิ่นบ่ค่อยแน่น นี่จังซี่นี่แน่นเด้อ หอยเพิ่นมาเก็บอีดีนี่แต่ก็นี่
หอยปลาคาบ่
นี่ นี่นี่ หอยเพิ่นปาดคอ
เออ ตัวนี้นะสมมุติว่าเนาะ
จืบช็อกโกแลตเบิ่งติล่ะ ดองเป็นตาแสบแฮะ ว้าวคือสวยแต่ตะก้อง แดงขาลาย
แดงขาลายเนาะ ขออีกแล้วนะไม่นานนะ
จ้าเห็นสามดอกเฮ้ย งามแฮงตะก้อง
แดงขาลาย
ดอก ปื้ย
คือออกเป็นหมูใหญ่เลยเนาะ
งามหลายงามหลาย เห็นแต่หอยพี่น้องเพิ่นหมุน พี่มาเมืองช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตสอง
โอ้ยหกครับ
นี่ หกในป่าหกหกโอ้ได้อยู่
สูงนะครับพี่น้อง
แกงหยำกึดกึด เขาหน่อยจ้า ข้ามขาเตี่ยเนาะ
แม่งครับผม
พี่ก็ต้องสองดอกเลย ขาตันดี
เป็นตัวกองพออยู่พี่
ว้าย นี่ สองดอก
ลายดอกครับพี่น้องจะมีดอกบาน
ฮะ
ที่ตอนหนา เราลงมาเบิ่งเห็ด
แดงขาละ
ผึ้งแดงขาลายครับผมตอนนี้แยกกันกับบาคอดนะครับพี่น้อง
จ้ะ โอ้ ย
เป็นโมอยู่นี่
งามแฮงตะกล่องพวกเก็บอ่ะ นี่เก็บภาพเนาะ จ้ะ
ไม่ได้เก็บภาพเลย
แล้วนี่ไหนวะ นี่ พุ่นน่ะ มีอีกสอง ตัวนี้ขาคือบ่ค่อยสวย พุ่น อ้าวเหลือเสยเนาะ บ้าอันนี้เหลือแดงขาลายสิบ่เหลือนี่บ่ตะเกาะ
ต้องย่างลงไปเบิ่งตรงนู้นครับพี่น้อง
โอ้ยงามแฮงเบิ่งติล่ะเพิ่นน่ะ โอ้ยพุ่นแม่นบ่เลยตะกล้อง
เอาเดี๋ยวมันจะดอกบ่
จ้ะอยากเบิ่ง ได้อยู่เด้นี่
อายุแกงได้อยู่ครับพี่น้องขึ้น
แกง พี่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 อ้าวพี่ อีกก่อน โอ้หมานแล้วเฮาหมานแล้ว
เบิ่งให้เพิ่งคลายเพิ่งแดงคลายครับพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม
หมูเลยตะกล่องพี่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 แม่แม่เบิ่งนะ จุ่มใหญ่เพิ่น แต่ดอกงามๆเนาะ
แดงข้ามขาเตียครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ไม้มานเฮาได้นี่
แม่นเฮามายามได้เฮาก็มานยามเฮ็ดอันนี้
แม่ เห็นบ่ดินกับเพิ่นบ่นี่ละ
จ้า พี่พี่ เดี๋ยวนะ ออกกัน โอ้ย
ก่อนสิพากันมาใดนี่ผู้หนึงอยากไปทางหนึ่งนี่
ผู้หนึ่งอยู่ไปทางหนึ่งเที่ยงกันจ้ะ
ใครเข้ามานี่มาพอเนาะ
โอ้เห็ดอันนั้นคือว่าแม่นเห็ดปวก
เฮ็ดจังได บ่แม่นบ่
ปวกปลอม
เสี่ยวเพิ่นบ่
มาเอาพี่
เสี่ยวเพิ่น
เสี่ยวเพิ่น
ดอกจูมหน่อยๆก็ยังมีอยู่
แต่หักแห้งหน่อยอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ดินเพิ่นซุ่มเด้
เฮ็ดบ่ดินบ่ออกบ่ <laughs> ว่าเฮ็ดอันนี้ก็ยังออกแล้วนะแม่นายเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดบ่ดินออกนี่
แน่ จะดินออก
แต่เฮ็ดบ่ดินออกนี่เตรียมเก็บเฮ็ดใหม่ได้เลยว่าพี่เนาะ
อืม นี่ นี่นี่เบิ่งดอก อู้เป็นหางแล้ว นี่สองเนาะ
แม่นครับผม
สั้นๆขาเพิ่นน่ะส่วนค่อยๆก็หลุดเด้
เดี๋ยวเพิ่นจะตื่นเด้เนาะ
แม่น นี่ เห็นบ่นะ
คือการกับเฮ็ดของข้ามปกติแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
เอาดินเนาะโอ้
นี่ครับผมก็ได้ตัวนั้นได้อยู่เนาะ
จ้ะ หายาก นี่ดอกนี่โอ้ย
ดอกใหญ่แต่เฮ็ดข้าวดินอยู่นี่ด้วยดิ ปีนเลย
ปีนตัวเตะ เตะขึ้นเลย
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
จ้ะ มาเบิ่งแดงขลายบ่เห็นเนาะ
นี่ครับผม
ให้อยู่
มาขอเฮ็ดเผิงแดง
จองลงติ บ่ได้แต่กล่องเลย
เดี๋ยวดอกจุ่มมันมีแต่ไม่ไหน จุ่มมีหน่อยไหนวะ
ตัวนี้
ดอกนั้น
อันนี้ก็บ่ได้พี่ดอกสิได้เออเอออู้น้ำน้ำ หรือว่าเพิ่นสิออกหลังหมู่บ่แดงขาลาย
ออกอยู่ดอกคิดว่าแต่ว่า
แต่เก่าว่าบ่พลาดนะเนาะ
เพิ่นบ่ทันออกซื่อๆนี่คิดว่า
จ้ะ ได้ออกก็งามขนาดได้อยู่นี่
ลงกันต่อครับพี่น้อง
ข้าวน้อยโอ้ หน่อยส้มสื่อ พุ่นน่ะ เสียงนกคุยกันเนาะตะกล่องเนาะ <laughs> ไปแล้วเบิ้ง จ้า ปลาบาก หมันแดงข้ามแล้วจ้ะมื้อนี้ เขาดงก็เห็นแหน่บ่หลายจ้ะเปลี่ยนไม้เพราะว่า เฮาบ่ทัน ได้ขุนจ้ะ ว่าเฮ็ดเพิ่นออกอยู่ไสเนาะจ้ะเฮ็ดเพิ่งเขาดงกำลังเนี่ยมาเก็บปีแรกอยู่ทางป่าสังหอม ส่วนมากแม่น้อยสิมาเก็บแต่เฮ็ดบดดินกับเฮ็ด ผึ้งแดงสีแดงขาลายจ้ะ โอ้ยป่า บรรยากาศดีแฮงจ้ะ ก็ไปลุ้นกันต่อจ้ะว่าแม่น้อยสิโสดสิมานเฮ็ดหยังแหน่จ้า เฮ็ดเผึ่งไข่ก็ได้เก็บไปเด้อบัดนี้
นี่คือเทื่อแรกที่มาหาเห็ด
<laughs> ได้เก็บเผึ่งไข่เนาะ
แม่นครับผม
สองดอก
ปกติมาเก็บแต่เห็ดอื่นนะไม่ไหนเนาะ
จ้า เอาหน่อยจ้า
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม
แม่นจ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิเที่ยงแล้วครับผม
จ้า
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม
ผลงานของเฮามื้อนี้หมานหลากหลายเฮ็ดเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
ตั้งใจมานำเฮ็ดเผิ่งเขาดงจ้ะ เฮาบ่ฮู้หมองฮู้ไม้เลยเนาะบ่เคยเก็บเนาะแต่ว่าก็ได้
แม่นครับผม
บ่หลายจ้ะก็ได้แน่อยู่แล้วก็มา แดงขาลายเนาะแดงขาลายได้3ดอกจ้ะทางใต้นี่ก็สิเป็นเฮ็ดเผิ่งแดงข้ามเนาะ
แม่นครับ
แดงข้ามเฮาได้หมู่หนึ่งเลยจ้ะมีแต่ดอกงามๆอยู่แต่ว่าเพิ่นหาบานเนาะ นี่น่ะก็เลยไหวไตตาจ้ะ นี่ผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมานอยู่จ้าเปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้เฮามาปีหน้าเฮาก็สิได้ฮู้ว่าเฮาเคยเก็บหม่องใดในเฮาก็สิได้เข้าถึงเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผมก็จะได้รู้ว่าเห็ด
เฮ็ดอยู่
บ้านที่เราเก็บนี่
แม่น
เพิ่นออกอยู่นี่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะปี
เราก็พอมอง
หน้ากันว่าออกกับเร่งมาเลยเนาะ
แม่นครับผมเฮาแนมเบิ่งก็เป็นบ่อนใหม่ที่เราบ่เคยเก็บเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะบ่คือปลาน้องจองแม่น้อยนี่สิถนัดทางปลาน้องจองเด้อจ้ะ หลักๆปลาสังหอมเฮาก็มาเก็บแต่เห็ดผึ่งแดงซี่กับเห็ด
แดงซี่ ผึ้งแดงขาลายเป็นบางเทื่อเนาะ
แดงขาลายแล้วก็อันเห็ดบดิน
แม่นครับผม
จ้าแต่ว่าผลงานโดยรวมมื้อนี้ก็ถือว่าหมานก็สิได้พากลับบ้านจ้า ผลงานแม่น้อยพาเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเลยจ้าเดินทางเข้าป่ากับบ่าวคอนเนาะแต่ว่าเฮาแยกออกมาจากบ่าวคอนเฮามารอเบิ่งแดงขาลาย
บางคนมันกลับไปเบิ่งบ่อนเก่าเนาะแม่น้อยเนาะ
ปัด แม่นจ้าบ่าวคอนก็ไปนำเห็ดผึ้งเขาดงจ้ะ เฮามาเบิ่งเห็ดผึ้งแดงขาลายเฮาผัดโศกมันมาพ้อเห็ด
ผึ้งแดงคราม
ผึ้งแดงครามหมู่หนึ่งเนาะ มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
เราเป็นแดงครามขาเตียเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะหมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่าหมิวน้อยสิพาไปหาหยังสิโซสิมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้า